สวัสดีทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องลูกสาวชาวนาเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะก็พามาเที่ยวคอกควายควายควายนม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  ที่ไม่อันนี้อยู่อำเภออะไร หนูลืมว่ะ
แดงยาว
ลุงไป
อยู่แปลงยาว
จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราอันนี้เตรียมเตรียมรีดนมควายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดู
ไม่กล้าใช่ไหมล่ะ
แล้วมันตีนถีปึ้งทำไงเรา
ก็เพื่อนบอกลองลองคำคำมันแบบ
อันนู้นควายลุงเนาะ
อืมไม่เคยดู
ว้าว อะไรที่ร่อตาร่อใจแม่เราจะมักจะทำแล้วชอบกวนชอบพูดอยู่ อ่ะ หวัดดี ให้หัวอาหารกินด้วยเหรอ โอ้โห นี่ เป็นฟาร์มนะคะบรรยากาศน่าอยู่มากเลยทุกคนดูสิ ชอบ
ของพี่ของพี่ตอนนี้ ได้เหรอ เจ็ดสิบกิโล
อันนี้ลุงเตรียมละ
คุณถึงได้เลย อันนี้ถึงเนาะอันนี้ออกมาสิบห้ากิโลอย่างควาย
นี่
ของลุงควายกี่ตัวฮึ
นี่นี่ นี่คืออะไร
ฮะ
ควายหน่อยนะเองโอ้
คนหน่อย
แม่หนูมันแลบลิ้นน่ารักจังนะแม่หนูมันแลบลิ้น
กันเขาลงที่หายเปิดกัน
อืมเห็นแล้วตอนนู้นเดินมา
อันนี้อันนี้ได้มาเท่าไหร่ได้มายี่สิบแล้วใช่ไหม
ฮะ
ได้มายี่สิบแล้วใช่ไหม
ทั้งหมดของพี่ที่รีดนมมายี่สิบทั้งหมดของพี่นี่มันคอกนั่นคอกฝั่งนู่น
เออ เออ
คอกหน่อย
ทั้งหมดมันสี่สิบห้าตัวนะ
สี่สิบห้าตัว
อืม
วันนี้รีดแค่เท่าไรลุงยี่สิบ
ยี่สิบตัว
รีดได้วันละกี่
เอ่อตอนนี้ที่หกสิบกว่ากิโล
รีดนมได้วันละหกสิบกิโล ข้างละหกสิบหรือวันละหกสิบ
วันละหกสิบกิโล
ข้าว ข้าวสามสิบเย็นสามสิบมัน
อืม
ฮะ ตอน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 เช้าอ่ะตอนเช้ามันจะได้มากสี่สิบกว่า
เออ
สี่สิบตอนบ่าย
ตอนตอนเย็นมันจะได้แค่สิบกว่า
ยี่สิบตัว
อืม โอ้ยลุงสูบบุหรี่เดี๋ยว
ถ้าไม่โดนหักมันก็ โลละห้าสิบบาทเนาะไม่ได้น้อย
อืม
ตอนหนึ่งก็สองพันกว่าสองพันกว่า
อันนี้คือเตรียมอะไรอะลุงมันเรียกว่าอะไรอะ
เครื่อง
อันนี้
เครื่องใส่นมมันดิ
เครื่องใส่นมเรเดอร์
เอาก็เผื่อ เอฟ ซี ถามไงพี่เขาสงสัย
อันนี้ อันนี้คือหัวเรเดอร์
อะไรเด้อ
ใช่
เอาไว้บีบนม
เอาไว้รีดนมควาย
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ
หนูก็ขับไปได้นี่ขับไปในร่มนมใช่ไหม
ไหน ไม่เข้าไป
ตัวใช่ไหม
ไม่ได้กลัวอ๋อมันเกะกะ
มันไม่เกะกะหรอก
จะแก้แก้ไอ้แล้วขับไปในมันจะได้ไปมองเห็นว่าวิธีใส่แบบนี้แบบนี้
ไม่ ลุงรีดทีละกี่ตัวเนี่ย
ให้เอฟซีดู มันก็เดินขึ้นมาทีละห้าตัว
ทีละห้า ก็เขาก็จะไล่เขาตามซองแล้วก็ล่าง
นะ
ล่างเสร็จก็เอาขึ้นดี
เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนนะคะ
วิธีขั้นตอนทำ รีดนมเนื้อควายไม่ได้ว่าสกปรกนะต้องสะอาดเครื่องไม้เครื่องมือนี่สะอาด
นอก ใช่ นี่
ต้องสะอาดเรียบร้อย
สะอาด
กว่าเราจะได้กินนม อันนี้
นมสดแล้วก็ไปอะไรเขาเรียกอะไรนะ
ทำอะไรขึ้น
พัชไล
ชไลด์ ทำชละ
พัชไล
พัชไลด์อีก
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
อันนี้คือวิธีใส่ เดี๋ยวแกก็ นายแกก็จะเตรียมไล่ควายมาแล้วนะคะเอาลุงคือให้หัวอาหารมัน
นี่อันนี้อันนี้แม่นี่แม่ควยสาดิเนาะ
ฮะ
แม่ควยสา
เนี่ยมีแต่ควายสามมัน
อืม
คือลุง
มีพี่มีควายควายรุ่นเก่าของพี่รุ่นพี่ลีใกล้เอ๋อยู่สามตัว
เออแต่ว่าก็ดีแล้วควยสาก็ได้
เนาะเขาไม่เอา
ก็ได้ดิดงาน
นุ่น
เอ่อ ถ้าควายสาวนี่ไม่หนาพี่ถึงจะได้นมมา
เตรียมแล้ว
ใช่
ปล่อยมา
ไอ้นี่ก็ไม่ได้
แล้วก็ดูอ่ะ
แล้ว
เพราะว่าปฏิกคนขยันโอเคแต่ไอ้ที่เอ้ยแกก็ไม่มีลูกมีเต้าแกก็หวังถึงไอ้เบส
โอ
ไล่มาแล้ว
มันก็มีแค่
้ยอยากให้
ไล่มาแล้ว
ไอ้เบสไอ้หนุ่มสองคน
เบสมา
เออ
อยากให้เบสนี่อยากให้เบสมา
มันก็มีแค่นุ่นกับไอ้เบสสองคนแต่เราสองคนกับไอ้นุ่นสายน่ะคนสามคนสี่คนไอ้ที่ปุ่นไอ้น้ำสายที่ใบ
ลุงคือไอ แม่
พี่ก็จะอยู่นี่แหละนะเออ
นี่แหละ
สมมติว่าคือโซนี่
โอ้โอ้แม่ดูมัน ดูมัน เหมือนมันรู้เวลาเนาะ มันรู้เวลาเหรอลุง
มันก็อยากกิน
ใช่
มันก็จะเข้ามา อาบน้ำ
อาบน้ำใช่ไหม
มันก็จะอาบน้ำทำความสะอาด
ขั้นตอนก่อนจะขึ้นมาให้เขารีดนมมาดูดนม มันหัวหางมันท่านเลยเหมือนไงเลยมันเลยยังไม่อยากมา
อืมมันอยากกินหัวอาหาร ลุงทำไมต้องให้หัวอาหารให้มันกินอ่ะ
ต้องให้มันกินเนี่ยมันถึงจะมีนม
อ๋อไอ้สามตัวนี้คือลูกมันเป็นตัวสาวเหรอหรือตัวแก่
มันมีสามหมดแหละแต่มันแพะมันแพร่มันอยู่คอกนู่นก็เลยเอามาไว้นี่มันผอมนะ
อ่าโอ้ เหมือนรู้อ่ะดูเดินมา เหมือนเขารู้ น่ารักกว่า ถึงเวลา ถึงวันแล้วแล้วสิ ถึงเวลาแล้วสิ
เยมี่
ดูดูมันดูมันดูมัน
ห้าตัว
เยมี่ ทำอะไรนี่
<laughs> ไล่มา ทีละห้าตัว เตรียม
เห็นไหมอันนั้นนม
ต่อคิวค่ะ
อันนั้นนมนะอันนั้นนม
ต่อคิวนะคะเนี่ยมันโคตรลู่อ่ะตัวแรกอ่ะ ไม่ต้องรอให้ไล่ขนาดนั้นเลย
นะก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวมันจะ
เปิดสิลุง ข้าเตรียมแล้วนะลุง
นะ
เปิดให้ผมสิครับ
ยังไม่อาบน้ำเลย
<laughs>
ต้องอาบน้ำก่อน
อาบน้ำ
ขั้นตอน
นี่ อาบน้ำให้ก่อน มันรู้อ่ะ โคตรรู้อ่ะ
ไอ้หนูลูกสวยสวยกันหนูเนี่ย
อืม
อันนี้ตัวเมียมันตะปูไอ้ที่ใบตะปูนี่
จะผูไม่จะผูหมดเลยนะ
เออเดี๋ยวนำอันนี้แกหายยังนี่
หายแล้ว
เออหายแล้วเดี๋ยวให้เอาไปนี่เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวตุกกันไอ้ตุกคนปลา แล้วฮะ ไม่ใช่ป้า
สวัสดีค่ะ
เป็นไหนลำเรือสวยสายอยู่ตัว
นี่
เฮ็ดไปเรื่อยๆคือซ้ำกันน่ะล่ะ เออ
เดี๋ยวจะรอนะคะ
นี่กี่ตัวก็สิขายไม่แล้วเท่าไหร่เลยนี่
ลุงต่อซ้ายแล้วเรียบร้อย
ตัวละร้อยตี
เตรียม
งามไหมล่ะ เอาไว้เด้อผมก็ต้องให้ขึ้นไปเอาไว้ก็จะ
เตรียมเตรียม
หาตัวเด้อ
เออมาเอาโหลด
ไปจะไปเลี้ยงแล้วไปให้แล้วให้ปลูกข้างพลาก่อนจะหกไร่
วะ ไอ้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 เป็นพี่น้องกันยังเหนียงเนี่ย เออ
นี่
ไม่ใช่จอยเดี๋ยวเอาข่อยตัวบอกไงนี่แม่
ไปแล้วบอก
นี่ยังอยู่นี่สามสี่ตัวปฏิมาวันเสาร์
โอ้ย
บอกกะเอาต้นของไฟนี่ก็ได้เดี๋ยวก่อนจะได้ไปปลูกหญ้าอยู่เนาะ
ที่ไปกัน
พอจะไปปลูก
เดี๋ยวเราต้องไปบอกผม
พอจะไปปลูกหญ้าเราก็จะมาเอากล้วย
ล้างให้สะอาด
มันยังสิอ้วน แล้วก็ติอันเอาไปเลี้ยงเราก็จะให้น้องนุ่นมันลงคลิปแล้วพวกเจ้าก็ถามเบิ่งว่ากล้วยสิอ้วนซ้ำใด พอน้องนุ่นมันลง ปลูกอันมั่นหลายไปเมื่อยอยู่ก็ขับยาขาอันขาหลายหญ้าหลายมันจะตาย จักนี่กับคนงานก็ปลูกขายอย่างไรก็น้องเบียร์นั่นเราเฮ็ดปลูกเล่นปลูกมันก่อน
ใช้ว่าน้องเบสมา
น้องเบียร์ก็ได้มาถามมามือไปเป่าของก่อนเล่นปลูกมันขุดมันแล้วจังสิได้มาอยู่ซอยพอแต่ละเทือ
ที่บ่รถขั้น
สุดท้ายแล้ว
อันนี้ลามาเอารถนี่ ของลูกสาว
หลายปานใดล่ะนี่
ตกเป็นล้านตัวละ
นี่ก็ล่างนะคะ ลองควายมันก็ดีมาก เอา เอาเถอะ จะพูดอะไรก็ภาษาบ้านเราดีกว่า อ่ะ ควายมันก็มาโล มาโลนะคะทุกคน รอล่าง แล้วก็เตรียม มันรู้เวลา สมมติว่าลุงเปิดอันนี้แล้วมันก็จะมา ยืนประจำที่เลย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน แต่ว่าไม่มั่นใจว่า เอ่อ กี่นาทีรอ เขาเรียกอะไรนะ ว่ากี่นาทีถึงนำนม นำนมออกหมด อันนี้คือ จากที่เราเห็นควายแบบแถวบ้านเราเลี้ยงควายธรรมดาเนาะ เราก็จะมาดูในการเลี้ยงควาย <laughs> แล้วก็ เอานมออกเป็นควายนมโคนม นี่บอกติดๆขัดๆแล้วตื่นเต้นค่ะ ไม่เคยถ่ายแบบนี้เลยทุกคน อาจจะแบบพูดมีสาระบ้างแล้วก็ไร้สาระบ้างนะคะ แต่ปกติก็ไร้สาระทั้งตลอดคลิปเลยค่ะ นี่ น่ารักมากๆเลย ดูสายตาเศร้า อ้า ดูตัวหน่อย อันนี้ก็เป็นของลุงนะคะ ที่เดินอยู่นี่ แล้วหายน้ำนม บีบน้ำนม มันกี่นาทีอ่ะ
อะไรนะ
อันเนี้ย เอาเมื่อคืนมาบีบนมกี่นาที
เออไม่แน่นอนจนกว่านมจะหมด
อ๋อ
จะเรียกจนกว่านมจะหมด
ต้องรอไหมอะ
เออก็ดูดูที่ถ้วยรองนมว่าถ้ามันหมดมันก็คือไม่ไหลเราถึงจะปล่อย
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็ฉีดอีกฝั่งหนึ่งเหรอ
ใช่ก็ต้องล่างสองฝั่ง
อ๋อ อันนี้ ล่างสองฝั่ง ล่างสองฝั่งให้สะอาดก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย